ไปไว้น้ำเมียตู้ไว้ก็ได้ครับ
บริษัทเฮอรี่ดีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาทุกรูปแบบ ร่วมกับเครื่องดื่มสตรีเอเนจีเอลซ่า อร่อยเร่งพลังงาน น้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บปลาร้าหนัวคู่ครัวคุณ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของทีมงานในปีนี้ฤดูกาลนี้ครับ ภูมิใจนำเสนอ คณะสาวผู้นำทีมงาน คอนเสิร์ตร่วมสมัย จากใจเลือดนักสู้ผู้ทางฝัน ก่อให้เกิดเป็นผลงานสื่อสารศิลป์ผู้สร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่แผ่นดิน ศิลปินประกอบคุณผู้เสียงแคนหลากหลายเพลงให้กำลังใจรู้จักเป็นประจำคู่วงการไม่ห่างหาย ขอรอยยิ้มหวานประสานใจ เสียงปรบมือดังๆให้ใหม่พัชรีครับแฟนๆครับ
ผู้หญิงหลายผัวบ่แม่นคนสัวปานนั้นดอกเด้อ กาฬสินธุ์ส่งเสียง ใหม่พัชรีสวัสดีค่ะ จุดดำตรงกลางหัวใจ มีไผสิฮู้แน่บ่ เป็นอย่างจึงเที่ยวมาลอ มาตัวกันอยู่บ่เศร้า หักไผก็ได้แค่เจ็บ อักเสบหัวใจพักนอ จนให้บ้านสาบ้านเบา ว่าเฮาเป็นคนบ่ดี ก็เคยมีอยู่ดอกความหัก ต้องเจ็บหนักเพราะคนใจร้ายเห็นนอกเป็นงัวเป็นควายบ่รู้ตนกันแม่ดีดีถึงย้อนคนบาดโพ เล่น หัวใจแตกแป้วทุกที กลายเป็นกุลสตรี ที่มีประวัติในตัว ผู้หญิงหลายผัวบ่แม่นคนสัวปานนั้นดอกเด้อเพียงแค่ผ่านทางของเธอกับพวกผู้ชายที่บ่จริงใจ คือคนเหยียดหยามมันเจ็บมันซ้ำจนหอดทางไหน หากย้อนเวลาคืนใดคือสิบ่มีภัยอยากให้เป็นแบบนี้ จุดดำตรงกลางหัวใจ อยากให้อายใส่โลกได้บ่ บอกขออย่างหลายดอกน้อ ขอแค่หัวใจอายมี ถ้าหากว่ากล้ายืนหยัดสิหักแค่น้องก็พร้อมยินดี ผู้หญิงหลายผัวคนนี้ พร้อมยกชีวิตให้อายคน เดียว ขอเสียงคนโสดหน่อย เราได้ช่วยกันร้องนะคะ พร้อมกัน ป้า ผู้หญิงหลายผัวบ่แม่นคนสัวปานนั้นดอกเด้อ เพียงแค่ผ่านพักกับพวกผู้ชายที่บอกจริงใจ คือคนเหยียดหยามมันเจ็บมันซ้ำจนโหย หากย้อนเวลาคืนใดคือสิบ่มีภัยอยากให้เป็นแบบนี้ จุดดำตรงกลางหัวใจ อยากให้อายใส่โลกได้บ่ บอกขออย่างหลายดอกน้อง ขอแค่หัวใจอายมี ถ้าหากว่ากล้ายืนยัน สิหักแค่น้องก็พอยินดี ผู้หญิงหลายผัวคนนี้พร้อมยกชีวิตให้อายคน เดียวผู้หญิงหลายผัวคนนี้ หมดทั้งชีวิต ให้อายคน เดียว มีผัวเดียวมันไม่โก้มีเป็นโหลโก้จะตาย ในเมื่อหาผัวที่ดีไม่ได้ก็หาผัวใหม่ให้ใหญ่ยาวกว่าเดิม ขอเสียงคนบ่มีผัว บ่ย่านผัว มีผัวมาเที่ยว คนโสด อันไหนกันแน่
หัวหน้าครับ
จ้า
ขอเริ่มสงสัยแล้ว
จังหวะ
ขอเสียงคนบ่มีผัวกับห้องแต่ว่าขอเสียงคนบ่ย่านผัวกับห้อง สรุปแล้วมันมีผัวหรือบ่มีผัวสินี่
มีผัวอยู่ห่างบ่มีผล
นี่ ย่านแม่นอยู่
ชมรมพยานผัวท่าน มีผัวแต่ไม่มีผลว่าเรียกผัวป๋ามือนี่เอามือก็ได้
โอ้ยกันแม่นแล้วเนาะครับเมื่อนี้ป๋าแล้วมือหาเอาบักไม่ได้ทันทีเลย
บ่ ป๋าแล้วก็มาเอาบักนี่ล่ะบักเอามาไหม
เอาบักไหน
เอาบักที่ป๋ามานี่ล่ะ
เอาป๋ากันเห็นอย่างสนะ
เอาป๋ากันหายังกินเบียร์แซ่บๆ
เอาทำพาโสผิดกันเพราะได้กินเบียร์ โอ้เป็นจังสั้น
ชีวิตครูมันสงบสุขโพดก็เลยหาเลี้ยงพิษกันเชื่อ
โอ้มาจังสั้นเชี่ยวนี้
พอได้ซื้อเบียร์แซ่บๆมานั่งกินน้ำกันนี่ล่ะ ใหม่พัชรีสวัสดีค่ะ สิบเดียวไม่พัชรีกับลงแทบตักพี่น้องบ้านเฮาสุภูสุคนสุกรรมสุปายบุญลายสายยาวบุญหอนหยดเกี่ยวจากได้เอี่ยวมาหาพ่อหาแม่ในมือนี้ขอบคุณไปยังทีมงานผู้จัดที่ให้โอกาสลงหลังทีมงานคอนเสิร์ตร่วมสมัยได้มามอบก็มอบความเสนานาเวทีให้พี่ให้น้องในค่ำคืนนี้และที่ขาดบ่ได้เลยกราบขอบพระคุณพี่น้องสุภูสุคนที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาให้กำลังใจทีมงานในมือนี้อยู่นำกันจนหอดวินาทีสุดท้ายเมื่อนี้มาหาพี่หาน้องค่ะคุณโตขา
ครับผม
บ่ได้มีแต่ลำสิ่ง บ่ได้มีแต่คอนเสิร์ต